สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ OOD เซียนพระบ้านนอกครับ วันนี้เราจะไปก่อนอื่นจะไปชมพระอะไรนั้นก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับ กด Subscribe ด้วยนะครับ หรือว่าพี่ท่านใดมีความคิดเห็นยังไงก็แสดงความคิดเห็นได้นะครับ ก็จะได้แบ่งปันความรู้กันนะครับ เพื่อผมผิดพลาดประการใด ก็วันนี้ก็พามาชมพระแถวสุพรรณนี่นะครับ พระแถวบ้านนะครับ สุพรรณเมืองกาญนะครับ นั่นก็คือ หลวงพ่อพระครูโนมนะครับ หรือหลวงพ่อโนมนะครับ วัดหัวกลับ อำเภอซ่องพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ แต่จริงๆแล้ววัดหลวงพ่อโนมนี้จะอยู่แถวๆวัดทับกระดานวัดแม่พุ่มพวงนะครับ จะเลยวัดทับกระดานไปอีกครับ ถ้าเกิดมาจากทุ่งคอก หลวงพ่อโนมท่านก็เป็นพระเก่งนะครับ คนพื้นที่เขาห่วงแห้งกันนะครับ ของผมเมื่อก่อนก็เก็บไว้ไล่เลี้ยนครับ พวก ก็มาแบ่งไปไล่องค์ครับ ก็ต่างคนต่างมีประสบการณ์กันนะครับ เรื่องราคาผมจะขออนุญาตไม่พูดนะครับ เพราะว่ามันอยู่ที่สองฝ่ายตกลงกันนะครับ ความพึงพอใจ ก็วันนี้ก็พามาชมมารู้จักอีกนะครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็นเล่นรุ่นแรกของท่านนะครับ มันก็มีอยู่ ได้ลุ้นนะครับ ที่ เขาได้รับความนิยมแต่ก็รุ่นแรกนี่นะครับ ที่ได้รับความนิยมมากครับ แล้วก็มีรุ่นซ่องอีกนะครับ รุ่นซ่อง แต่ผมมีสภาพไม่ค่อยสวยนะครับ อันนี้เขา เป็นเหรียญไอ้พัดยศนะครับเหรียญสมณศักดิ์ไม่ค่อยสวย แต่มีเนื้อเงินนะน้องคำครับ อันนั้นหายากสร้างไม่กี่เหรียญครับ แต่ของผมมันจะเป็นทองแดง ก็มาให้ชมกัน แบบคร่าวๆนะครับ นี่ก็จะเป็นเหรียญพัดยศ นี่ครับ เกะบอกได้สวยนะครับ ที่ระลึกพัดยศนะครับ ออกปี18นะครับ เรา มาดูเหรียญรุ่นหนึ่งกันนะครับเหรียญหลวงพ่อนั่งเต็มองค์นะครับ รุ่นหนึ่งจะนั่งเต็มองค์ มีอาสนะรอง ข้างล่างก็จะเป็นยันหลวงพ่อนะครับ เขียนว่ารุ่นหนึ่งนะครับ วัดหัวกลับ ลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อเยอะนะครับคนพื้นที่เขาเก็บกันดีนะครับ แล้วก็ลองมาชมกันนะครับ หลวงพ่อท่านนั่งเต็มองค์นะครับ แต่ถ้าเกิดเท่าที่ผมใช้ดูก็ผมจะดูเส้น นี่ครับอาสนะหลวงพ่อนะครับเส้นขาใต้แค่เนี่ย จะคมๆเลยนะครับแหลมๆเลยครับ ของเกเท่าที่เจอมาจะไม่คมไม่แหลม เนี่ยครับ พึกเท้าหลวงพ่อชัดหมดครับ นี่ครับจะติดชัดนะครับพึกนี้ นี่ครับ จริงๆในวงแค่หลวงพ่อนี่ก็จะ มีเส้นขนแมววิ่งวิ่งอยู่นะครับ นะครับ หน้าหลวงพ่อจะคมนะครับตาหลวงพ่อจะลึก สังคติจะคมเลยนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับเส้นขนแมวในซอกแค่นะครับ นี่ครับ เท่าที่เจอมาของเกยังไม่มีนะครับ ก็ เท่าที่ผมใช้ดูนะครับ ผมจะดูซอกแค้นแล้วก็ดูอาสนะ แล้วก็ดูความคมของเหรียญทั่วไป แต่เม็ดตรงเนี้ย เมื่อก่อนของเกไม่มีนะครับเดี๋ยวนี้ ไม่แน่ใจว่ามีหรือยังเนี่ยเม็ด พระครูโนมหลวงพ่อพระครูโนมนะ ข้างกับจังหวัดสุพรรณนะครับ เส้น หลวงพ่อจะคมนะครับ นะครับ พิธีนี้ปลุกเสกเยอะนะครับหลวงพ่อบวช ก็ซึ่งเป็นอาจารย์หลวงพ่อนะครับ หลวงปู่ลิ้วก็มานะครับหลวงลิ้วได้แตงทอง ผมก็จำชื่อได้ไม่หมดครับแต่รู้ว่าพิธีใหญ่ครับพิธีนี้ ข้างล่างก็จะเป็นยันคมๆเลยครับ เราก็ต้องดูความแห้งด้วยนะครับ ความแห้งของลมดำเพื่อเนี่ยครับ เราต้องดูนะครับ บางทีลมดำไหม้ลมดำเก้าผิวเก้าผิวไหม้นะครับอันนี้มันผิวเดิมครับที่เขาเรียกกัน เนี่ยครับตามเท้าหลวงพ่อนี่ผมก็ใช้ดูนะครับจะคมๆเลยนะครับ นี่ครับ เท้าหลวงพ่อนะครับเป็นนิ้วเลยนะครับ ครับ แต่ข้างๆนี่ก็จะเป็นเส้นแบบขนแมวหมดเลยครับ ตามขอบเลี้ยนเนี่ยนะครับ ผมก็ยังลงกล้องไม่ค่อยเก่ง ตามขอบเลี้ยนเนี่ยนะครับ จะมีเสี้ยนให้เราเห็นนะครับ บางทีส่องกล้องไม่ค่อยชัด นี่ครับปลายนิ้วโป้จะมีขีดอยู่เห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับขอบค้างครับมันจะเป็นเส้นขนแมวครับ เห็นให้เรา มันต้องมีเห็นนะครับพอเป็นพระรอยกระแทกนะครับ สภาพสวยๆนะครับ มันต้องมีเห็นนะครับ สึกก็ว่าไปอีกอย่างนึงครับ อันนี้ มองไม่เห็น ห่วงนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นขอบห้องฉันนะครับคมๆเลยครับ ขอบซ่องชันคมๆถ้าเกิดลมๆนี่ก็ไม่เทนะครับจะคมๆเลยนะครับเท่าที่ผมเคยเจอมา เนี่ยครับ รอบเลี่ยนเลยนะครับ นี่ครับ ก็นี้ก็จะเป็นรุ่นหนึ่งครับ อันนี้เป็นรุ่นสอง ตาลึกเหมือนกันครับรุ่นสองจะเป็นครึ่งองค์ครับล่างจะเป็นพัดหยด ก็วันนี้ก็มาแนะนำหลวงพ่อโน้มนะครับพระแถวแถวบ้านให้รู้จัก เผยแผ่บารมีหลวงพ่ออีกหนึ่งองค์นะครับ หลวงพ่อโน้มวัดหัวกลับครับอำเภอซ่องพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ วันนี้ก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับกด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะมีคลิปต่อไปจะได้ไม่ต้องพลาดนะครับ วันนี้ก็น่าจะมีเท่านี้นะครับ สวัสดีนะครับ